โอ้โห นี่คือผลไม้ที่ เฮียป๋องเอามาฝากน้าเล็กฮะนะ น้าเล็กไม่ได้ไปเดินป่าด้วยนะเฮียป๋องเอามาฝาก โอ้โห สุดยอดมากๆฮะ นี่คือมะไฟป่าครับผม ใครเคยกินมะไฟบ้างฮะนะ ถือว่าเป็นผลไม้ที่รสชาติดีฮะ เราคงนึกถึงความเปรี้ยวของเขา เดี๋ยวน้าเล็กจะชิมให้ดู
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้ น้าเล็กพาชิม มาชิมอะไรกันหน่อย เนี่ยคือผลไม้นะ ของฝากจากเฮียป๋องนะเฮียป๋องเข้าป่า ไปเที่ยวเมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย นะ เนี่ยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้ ผลไม้มาฝากน้าเล็กบอกว่า เข้าป่าแล้วคิดถึงน้าเล็กเลยเอาอาหารป่ามาฝาก มันคือมะไฟฮะมะไฟเห็นไหม ถึงว่าจะได้มาเพียง ไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ว่าโอ้โหน้ำใจถือว่าสุดยอดจริงต้องขอบคุณเฮียป๋องมากเลย ไปไหนก็ยังคิดถึงกันอยู่ เนี่ยมะไฟฮะมะไฟใครเคยกินกันบ้าง คือมะไฟส่วนใหญ่มันจะเป็น มีรสชาติออก หวานหวานเปรี้ยวๆ หวานอมเปรี้ยวว่างั้นเถอะนะ แต่นี้เฮียป๋องคุยนักคุยหนาว่ามันรสชาติดี ก็ไม่รู้มันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะเนี่ย เท่าใกล้เคียงหัวแม่มือใหญ่ใหญ่กว่าหัวแม่มือหน่อย นะ เดี๋ยวมากินกันว่า รสชาติเป็นยังไงนี่แกะมาเนื้อเป็นอย่างนี้เนื้อข้างใน มันจะใสๆอย่างนี้แหละ แกะ เนื้อข้างในสีแดงนี่ มีกี่พูมีกี่กลีบ3 กลีบนะ เป็นยังไงเนาะ หวานหรือเปรี้ยว สุดยอดนะไม่มีเปรี้ยวเลยไม่เปรี้ยวจริงๆนะ คือปกติมะไฟเราจะกิน มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะ เนื้อมันจะลื่นๆนะนี่เนื้อถือว่าเนื้อเยอะอยู่นะ บางที่เนื้อน้อย นะมีแต่เม็ด เนื้อน้อยเม็ดใหญ่ว่างั้นเถอะ เห็นไหม เนี่ยสวยๆเนี่ย พวกนี้กินได้ทั้งเม็ดนะกลืนเลย ไม่ต้องกลัวฮะ ถ่ายคล่องแน่นอนนี่ฮะนี่ เห็นไหม รสนี่แบบนี้เลยเนี่ย แกนกลางเอาออก หวานละมุนลิ้นไปเลย แล้วกลืน ลื่นคอมาก นะ สุดยอดสุดยอด นะ ขอบคุณเฮียป๋องจริงนะ มีอะไรก็คิดถึงกันตลอดเลย นี่แหละ ทุกวันนี้เป็นเพื่อนกินดีกว่าอย่าเพิ่งเป็นเพื่อนตายนะ นี่มีอะไรก็แบ่งกันกินเนี่ยเพื่อนกินนะนี่ มันเหมือนละลายไปในปากเลย มันกลืนลื่นคอมากๆสุดยอดสุดยอด กินแล้วน้ำลายสอเลย อยากให้ พี่น้อง YouTube มานั่งกินด้วยกันมันอร่อยมันอร่อย แต่ตัวนี้มี2กลีบนะ ใสๆเนี่ยนะ ใสๆ อร่อยมากๆเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ พามาชิม ลูกมะไฟนะเป็นมะไฟป่าจาก แถวระยองนะเขายายดา ก็ เฮียป๋องเอามาฝากก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะ ถือว่าอร่อยมากๆครับผม สำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ